คู่หูคู่งาม ที่ดินต้องห้ามเป็นยังไงทำไมอยู่แล้วซวย 2 นี่ตอน 2 ตอน
สวย
2 มาไม่มาเปล่ามาพร้อมทางแก้นะอยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามในรายการแต่ก่อนอื่นสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่คู่หูคู่งามนะครับกลับมาพบกันเป็นประจำและอย่างที่เกริ่นไปว่าวันนี้โอ้โหเมื่อเทปก่อน
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ คู่หูคู่งาม ใช่ค่ะ ค่ะคุณดิน
เราคุยกันเรื่องที่ดิน
ที่ดิน
ที่ดินก็มีสารพัดรูปแบบเลยแบบนี้ดีแบบนี้ไม่ดี
ใช่ค่ะ
ต่างๆนานาเดี๋ยววันนี้เรามีทางแก้เขาเรียกว่าเรื่องที่ดินน่ะคุยกันเทป2เทปผมไม่แน่ใจว่าเทปเนี้ยก็จะคุยกันหมดหรือเปล่า
ได้ค่ะ ค่ะ
เผลอๆเดี๋ยวมีตอน3อีกพี่กล้วยแต่
เพราะมีคำถามเข้ามาเยอะมากเลยหลังบ้าน
เข้ามามากมายแต่ก่อนอื่นครับช้าไม่ได้เลยครับตรงนี้ครับโปรโมชั่นของเรา20สายแรกที่ดินไม่ว่าจะเป็นยังไงนะพี่กล้วยแต่ถ้าดินดีปลูกอะไรก็งาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
จัดไปครับคู่นี้ครับคู่หูคู่งามทำอะไรก็งามปลูกอะไรก็งอกเงยนะจัดไปครับราคาโปรโมชั่นตอนนี้20สายผมย้ำรอบที่100แล้วนะตอนนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่เลย1ชุด 1,200 บาทแต่ถ้าคุณซื้อ1ชุดก็คือ2คู่นั่นเองเราแถมอีก1คู่รวมทั้งหมดเป็น6ขวดในราคาสุดพิเศษครับ 2,400 บาทเท่านั้นพี่กล้วย
ได้นะคะ ย้ำอีกนิดนึงนะคะ
นะ
ซื้อ2ชุดแถมฟรี1ชุดนะคะ จะขึ้นซื้อ2แถม1นะ
ครับ ตามเนี้ย
บนทีวีอะจ้ะ
บนแถบตรงนี้เลย
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณป้าคุณลุงคุณตาคุณยาย ซื้อ2ชุดนะคะ ซื้อ2ชุดแถมฟรี1ชุดจ่ายเงินแค่
1ชุด
2,400 บาท
400 บาท
ได้ไปทั้งหมด6ขวดนะคะ งาม1 3ขวดงาม 2 3ขวดนะคะ
ครับ
ตกขวดละ400บาทเท่านั้นเองนะคะ
400 บาทคุ้มมากๆพี่กล้วย
ใช่ และสั่งเลยตอนนี้โทรมาที่เบอร์ 082-442-3626 นะคะ
ครับ
หรือแอดไลน์ก็ได้นะคะ
เกษตรงามนะ
@ KasetNgam นะคะ
จัดไปตรงนี้เลยหรือถ้าพิมพ์ไม่ถูกสแกนมีสแกน QR code
สแกน ได้สแกนได้
ตรงนี้โบ๊ะบะปุ๊บถึงเลยนะฮะกดแอดเป็นเพื่อนกันก็มีตรงนั้นก็จะมีโปรโมชั่นมีอัปเดตข่าวสาร
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยนะครับสินผลิตภัณฑ์ดีๆโปรโมชั่นเนี่ยจัดไปเลยนะฮะพลาดไม่ได้เหมือนวันนี้
ค่ะ
ย้ำอีกทีนึงหลายคนส่งมายุคนี้สมัยนี้เขาใช้โดรน
ใช้โดรน
ฉีดพ่นกันนะครับอย่างคุณพ่อเทปก่อนก็เนี่ยใช้โดรนละ
ค่ะ
นะเทคโนโลยีไม่ต้องเหนื่อยไปแบบไปฉีดพ่นนะแล้วเขากี่ไร่นะ40ไร่
40 ไร่
ไปเดินพ่นก็เหนื่อยนะ
ใช่ค่ะ และ
อัตราส่วนยังไง
อัตราส่วนนะคะ โดรนเข้มข้นได้มากสุดคือ 1 ต่อ
ครับ
1 หมายถึงว่าน้ำ1ลิตรต่องาม1ซีซีอย่างละ1ซีซีนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทางบ้านเนี่ยจะมีถัง100ลิตรหรือ 200ลิตรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเข้มข้นมากสุดนะ
ใช่ ครับ
ได้ถึง100ซีซีนะคะต่อถังน้ำ100ลิตรนะคะอย่างละนะ
ครับ
ใส่งาม2ก่อนเสมอใส่งาม2 100ซีซีใส่งาม1
ครับ
100ซีซีนะคะคือขนาดเข้มข้นสุดนะคะคุณดินย้ำนะคะแต่ของคุณพ่อเนี่ยเขาบอกทริคมาเลยไม่ต้องเปลืองนะคะเขาใช้น้ำ200ลิตรนะคะเขาใส่งามนะคะอย่างละ150ซีซีเองก็เห็นผลเลยเขียวปัดเลยคุณพ่อบอกใช่ลดมานิดนึงก็ได้
ย้ำจ้ะ 150 ลดมานิดนึง แล้วก็ยังเหลือ บ้านคุณพ่อนี่40ไร่นี่
40ไร่นะคะ
ยังใช้แบบเขาบอกว่าตรงที่ติดกันนะมาอิจฉากันเลยนะไม่ใช่อิจฉาที่เขาเรียก่ว่ามาชมงั้นดีกว่า
ใช มาชม
โอ้โหทำไมมันเขียวขนาดนี้แล้วคุณพ่อก็ใจดีไปบอกต่อเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าเราน่ารักมากๆนะฮะเดี๋ยววันนี้รู้สึกว่าเดี๋ยวช่วงเบรก2เดี๋ยวเราจะมีกริงกลางโฟนอินกับลูกค้าเราเหมือนกัน
โทรมาได้เลยนะคะใครที่อยากคุยกับเรานะคะทั้งไม่ว่าจะเป็นดูดวงนะคะปัญหาชีวิต
นะ ได้ไหม ครับ
ปัญหาพืชนะคะเกษตรกรทุกท่านนะคะที่เจอปัญหารุมเร้าอยู่นะคะ
ครับ
โทรมากลิ้งกลางมาหน้าไมค์เลยนะคะ
ได้เลยเปิดเจอเราทั้งวันแบบนี้นะฮะมีปัญหาอะไรปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวหรือปัญหาทางด้านเกษตรอย่างพี่กล้วยบอกไป
ค่ะ
เราพร้อมเป็นที่ปรึกษาหรือถ้าไม่มีปรึกษาไม่เขาเรียกนะไม่อยากปรึกษาอะไรเหงาโทรมาได้ไหม
ค่ะ เหงา โทรได้
ได้นะเห็นหลายคนมาโอ้โหชุดใหญ่ชุดใหญ่ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้คุยกับใครแล้วอยู่บ้านเหงาๆ
ค่ะ
แล้วผู้ใหญ่สมัยนี้นะฮะอยู่บ้านยิ่งวัยเกษียณเนี่ยไม่รู้ทำอะไรอยู่บ้าน
ใช
ปลูก่พืชแล้วรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้วขึ้นบ้านมา ทำอะไรดีไม่รู้ทำอะไร
เปิดช่องเราก่อน
แทงหวยก็แทงเรียบร้อยแล้ว
เปิดช่องเราดูเราเลย
เปิดช่องเราดูเราได้ทั้งวันนะฮะสามารถนำคำแนะนำจากพี่กล้วยเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้รวมไปถึงเคล็ดลับเกษตรกรรมดีๆเนี่ยก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงในการทำงานจริงๆได้เลยเดี๋ยวเบรก2เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าที่บ้านของคุณพี่ลูกค้าเราเขาทำอะไรทำไมถึงเลือกงามจะได้รู้อย่างแน่นอนแต่เดี๋ยววันนี้มาต่อกันดีกว่าพี่กล้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
กับที่ดินต้องห้าม
ค่ะ
ทำไมบางที่อยู่แล้วซวยเนี่ยอย่างอาทิตย์ก่อนไม่ใช่อาทิตย์ก่อนเทปก่อนเราจดผมจดคร่าวๆนะว่านี่หน้ากว้างหลังสั้นไม่ดีหน้าสั้นหลังยาวดีอันนี้สี่เหลี่ยมพื้นผ้าจัตุรัสดี
ค่ะ ค่ะ
คางหมูก็เยี่ยม
ค่ะ
หรือถ้าเป็นแบบว่าเป็นที่ที่ไม่ควรที่ดินที่ไม่กระดีกับแบบว่าป่าช้า
ป่าช้าอยู่ติดป่าช้านะคะถมที่ทับที่นะคะมีบ่อร้างนะคะป่ารกสร้างข้างเมนนะคะ
ทับที่ อันนี้ ถูก
หรือที่ตรงนั้นเป็นที่ดินตาบอด
อันนี้
ไม่ดีนะคะ
ตาบอดต่อให้เขาเรียกว่าแปลนสวยขนาดไหนถ้าตาบอดไม่ดี
อย่าเอานะคะมีปัญหาแน่นะคะ
จริง มีปัญหานอกจากคุณจะกว้านซื้อที่แถวนั้นให้หมด
โอ้โหยากมากคุณดิน
แล้วยากมากนะยากมากแล้วยิ่งเขารู้ว่าคุณอยากได้ราคาพุ่งปรี๊ดเลยแหละเขาเนี่ย
ถูกต้อง
นะเขาก็หาจังหวะนี้แหละ
มันเป็นการทำธุรกิจอย่างหนึ่ง
ใช่จริงๆนะครับมาต่อกันดีกว่าวันนี้ เรื่องที่ดินพี่กล้วยจะมาต่อตรงไหนเนี่ยมันเยอะมากเลยเนี่ย
ค่ะ ที่ดินนะคะเรานะคะ ลืมบอกธาตุไปเคล็ดลับเลยนะคะที่ดินถ้าอยู่แล้วรวยนะคะอยู่แล้วมีความมั่นคง
เออ ครับ อืม อืม
อยู่แล้วสงบร่มเย็นนะคะ
อืม
ต้องตกที่ธาตุดินธาตุไม้และที่ดีที่สุดก็คือธาตุทอง
อืม
ที่ดินได้แก่ที่เป็นธาตุไม้ก็คือที่ดินสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
อ่า
สี่เหลี่ยมคางหมูนะคะหน้าแคบหลังกว้าง
อืม
อันนี้ก็คือเป็นที่ดินธาตุไม้
อ๋อนี่คือธาตุไม้
ส่วนที่ดินธาตุดินนะคะได้แก่ที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ผืนผ้า
ค่ะนี่คือธาตุดินนะคะ
อันนี้ธาตุดิน
ส่วนที่ดินที่เป็นธาตุทองที่ดีที่สุดนะคะก็คือที่ดินติดท้องเป็นที่ดินติดท้องมังกร
ท้องมังกร
เป็นท้องมังกรเนี่ย
ใช่ที่เราเคยคุย
จะดีสุดเลยนะคะ
อันนี้ท้องมังกรนี่เป็นธาตุอะไรนะขออีกทีครับ
ธาตุทอง
ธาตุทองโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นท้องมังกร
ใช่ค่ะ
แล้วยังอยู่ในธาตุทองอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะ
คือดี
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ดินที่เป็นวงกลมหรือรูปมนๆเนี่ยเป็นธาตุเถ้านะคะ
ครับ ธาตุเท่า
ถ้าที่ดินธาตุเถ้าเมื่อไหร่เนี่ยจะเหมาะสำหรับการวางบูชาที่ศักดิ์สิทธิ์
อืมพวกสารอะไรเงี้ยเหรอพี่
หรือ ใช่หรือปลูกสร้างสิ่งที่ให้คนมานับหน้าถือตา
อ่า
จะช่วยเสริมบารมีกับเจ้าของผืนดินได้นะคะ
อืมครับแล้วอันนี้สงสัยพี่กล้วยเอ๊ะไม่รู้ธาตุของที่หมดยังผมจะได้ถามทีเดียว
หมดแล้ว
อ่ะแล้วถ้าที่ดินเมื่อกี้ธาตุไม้ก็มีจัตุรัสคางหมู
ค่ะคุณดิน
ผืนผ้าก็จะเป็นธาตุดินท้องมังกรเป็นธาตุทอง
ค่ะ
กลมๆนี่ธาตุอะไรนะธาตุเถ้า
ธาตุเถ้าขี้เถ้านั่นเอง
ขี้เถ้าอ๋อแล้วแบบนี้เจ้าของอะครับธาตุของคนที่จะมาซื้อที่ดินอันนี้เกี่ยวกันนะเชื่อมโยงกันไหม
เกี่ยวค่ะ
เออ
ในองค์รวมนะคะของตำราพรหมชาติคนที่ปลูกสร้างหรือคนที่มีโจทย์ในวันเดือนปีเกิดเนี่ย
ครับ อืม
คนเหล่านี้จะต้องตกที่ธาตุน้ำธาตุเหล็กธาตุทองนะคะคนสามธาตุนี้
อืม
ซื้อที่ดินสร้างบ้านหรือเป็นการยกเสาเอกบ้านเนี่ยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วดีนะคะอยู่แล้วมีความก้าวหน้า
อื ม
สามธาตุนี้นะคะต่อมาถ้าอยู่ด้วยความผาสุกอยู่ด้วย เป็นมิตรกัลยาณมิตรก็คือคนธาตุดินตามตำราพรหมชาติ
ธาตุดิน
ดูในปีนักษัตริย์ของตัวเองนะคะ
อืม
แต่ถ้าบุคคลเหล่านี้เมื่อไหร่ไปเจอที่ดินแล้วก็ซื้อด้วยตัวเองนะคะคือคนธาตุไฟ
ครับ อืม
คนธาตุไฟเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ย
ร้อนเหรอ
ถ้าเราไม่ได้ มีความเกรงขามพอนะคะ
อืม
ส่วนมากแล้วบริวารโดยรอบเนี่ยจะไม่ดี ในตำรานะ
ถ้าคนธาตุไฟซื้อที่เหรอ
ใช่จำเจอแต่ความเบียดเบียนนะคะคนธาตุไฟเนี่ย
อืม
ไม่เหมาะสำหรับการซื้อที่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะใครที่ธาตุไฟ และอยากได้ที่ฐานะดีมั่นคงแล้วนะคะ
เออ ทำยังไงอ่ะ
พิจารณาเพื่อนบ้านก่อนอันดับแรก
อ่า
จ้ะอันนี้พิจารณาโดยหลักความเป็นจริงนะสองก่อนที่จะไปซื้อเนี่ย มีเคล็ดลับอีกมูต้องเป็นสายมูโยนเหรียญ9
เออเออ
บาทเป็นเหรียญบาทนะ9 เหรียญนะคะ
อ๋
โยนเหรียญเข้าไปที่ดิน
อันนี้ในกรณีที่ไปดูมาแล้วอันนี้จ่ายตังค์ยังไม่เสียนะแต่
ผืนนั้นอะ ไปดูมาแล้ วรอโอน
อื
รอผ่านอนุมัติหรือไม่อนุมัติแต่โดยองค์รวมทุกอย่างดีแล้วโยนเหรียญเข้ามาในที่ดินเลยค่ะ9
ม อืม
บาท
โยนเหรียญ9 บาท
เป็นการซื้อที่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เรื่องการซื้อที่นี่เราก็เคยพูดกันแล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะต่อมานะคะโอนเสร็จเรียบร้อยโฉนดเป็นของเราแล้ว
เรียบร้อย อืม
ถ้าคนที่จะปลูกสร้างบ้าน
ครับ
นะคะ ต้องให้บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคานหรือจะเป็น หลังคาบ้านอ่ะที่เขามุงหลังคามันจะเป็นเหล็กอ่ะ
อ่า
ต้องลงด้วยธาตุดินนะคะหรือธาตุน้ำเท่านั้นเขาจะมีวิธีนับนะคะ
ครับ
คนที่จะสร้างแปลนบ้านใหญ่ๆเห็นไหมเขาจะเอาคนไปดูศาสตร์
อืม
เขาจะนับ หลังคาเลย ดินน้ำลมไฟดินน้ำลมไฟนะคะ
อืม
ต้องตกกับน้ำหรือดินนะคะเท่านั้น
ต้องตกกับน้ำหรือดินเท่านั้น
ถ้าตกที่ไฟอีกนะคะบ้านเนี่ยจะไม่มีความผาสุกเลยจะต้องอยู่คนเดียวตลอดชีวิต
ที่บอกอยู่แล้วร้อน
อยู่แล้วร้อนใครมาอยู่ก็อยู่ไม่ได้นะคะ
ครอบ ครับ
มีดวงมีสิ่งที่ต้องให้ออกไปจากบ้านเหล่านี้
อื ม
หรือที่ดินผืนนั้นนะคะถ้าไม่ได้สร้างบ้านเลยจะเป็นที่ที่ปลูกต้นไม้นะคะทำเกี่ยวกับพื้นผักทางการเกษตรนะคะ
ครับ เออ อืม
ต้องขุดบ่อไว้ในที่ดิน
อ๋อ
เสริมพลังงานธาตุ
เสริมพลังงานแต่ส่มมุติอันนี้ถามเผื่อสำหรับที่ที่อ่ะเราเคยบอกว่าที่ที่มีบ่อน้ำ
ใช ค่ะ ค่ะ
ล้างๆรกร้างถ้าอันนี้สมมติเรามีใช่ไหมพี่เราไปต่อยอดจากที่บ่อล้างนี่
ได้
ถือว่าดีไหมเออกำลังจะถามจะไม่ต้องถม
ได้นะ
อืม
ถ้าที่บ่อร้างเนี่ยไม่แนะนำให้ถมเลยนะคะ
อ่า เออเออ
ขุดได้ลอกได้นะคะแต่ต้องขอขมาเจ้าที่ก่อน
อืม อื
ต้องไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะ
ม อ่า
สิ่งสำคัญเลย
ก็คือถ้าล้างอยู่แล้วเห็นล้างแล้วอยากจะทำประโยชน์ใช่ไหมพี่อ่ะ
ได้
ลอกเขาเรียกลอกบ่อก่อนให้เรียบร้อยทำเอาน้ำวิทน้ำเข้ามาจะเลี้ยงปงเลี้ยงปลาได้ไหม
ได้เลยไม่มีปัญหาเลยนะคะ
เออได้นะเออเออดีดี
แต่ถ้าเป็นที่ บางพื้นที่จะเป็นบ่อที่เขาเป็นบ่อกินน้ำอ่ะบ่อเล็กๆอ่ะ
อืม ครับ
บ่อแบบเนี้ยเขาห้ามทำอะไรเลยนะ
ห้ามเลย
เจาะบาดาลได้อย่างเดียว
เออที่เขาแบบเจาะไว้เจาะ
เจาะบาดาลได้นะคะ
คือที่เก่านั่นเองที่เขาแบบเคยเจาะบ่อบาดาลไว้อะไรแต่แล้วมันแห้งอย่างเงี้ยคือไม่ต้องทำเลย
ใช่ ใช่ไม่ต้องทำแล้วก็ห้ามถมถ้าจะถมจริงๆนะคุณต้องหาหมอมาทำเป็นการพลิกแผ่นดิน
เอาที่คนมีความรู้
ใช่องค์ความรู้สำคัญนะคะในศาสตร์ของความเชื่อเนี่ย
อืม อืม
ถ้าคุณทำไปแล้วเนี่ยแก้ที่หลังจะแก้ยากมากนะในเรื่องของไสยศาสตร์
ครับ
ของแบบนี้นะคะ
อืม
ถ้าใครกำลังมองอยู่หาอยู่หรือหนทางที่จะทำต้องแก้ก่อนลงมือทำเสมอนะอย่าทำและก็ค่อยแก้
อืม เออ
ทุกสิ่งอย่างแหละต้องแก้ก่อนลงมือทำ
อ่ะ
เราเป็นการป้องกันนั่นเองนะคะโดยที่ไม่ต้องให้เกิดเหตุ
อืม จะได้ไม่แก้เมื่อสาย
อย่ารอให้เหตุมาแล้วค่อยแก้ไม่ดีแน่นอนนะคะ
นะครับอ่ะแต่ย้ำอีกนิดนึงลืมพูดไปเลยว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับคุณผู้ชมก็คือฟังแล้ว
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
คนบางคนจะเชื่อขึ้นไม่เชื่อครึ่งหรือไม่เชื่อก็ได้อันนี้เป็นคำสำหรับคนที่เชื่อก็ไปปรับใช้บางคนก็ไม่ต้องโอ้กลัวลนลานได้
ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ
มันมีวิธีแก้อย่างที่บอกไป
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมีทางแก้มีทางออกทั้งหมดเห็นไหมอย่างเมื่อกี้เรื่องบ่อน้ำ
ค่ะ
ถ้าใครดูเทปที่แล้วอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยถมเลยดีไหมอะไรอย่างเห็นไหมไม่ต้อง ต่อยอดไปปลูกผัก ไปทำเขาเรียกอะไรนะเลี้ยงปลา
ได้
ดีนะบางคนทำเกษตรกรรมเนี่ยใช้งานของเราพืชผลรอบด้านดีแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่เลยครับมีเขาเรียกเป็น อะไรนะโคกหนองนาโมเดลที่ใช่ไหมที่แบบมีบ่อน้ำเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเลี้ยงพืชปืดเขาเรียกปืดอะไรปลูกพืชหมุนเวียนน้องขำเลยปืดปุ๊บขำเลยนะขำตัวสั่นเลยเมื่อกี้หันไปแต่มันก็ไม่ตลกขนาดนั้นหรอกคนเราพูดผิดพูดถูกได้ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมเนี่ยใช้แล้วหมุนเวียนทำถูกทุกอย่างมันก็ดีใช่ไหมพี่กล้วย
ใช่ค่ะ
นะชีวิตก็ดำเนินต่อไปได้
และที่สำคัญนะคะกับเกษตรกรทุกท่านนะคะใครที่ผันตัวไปเป็นเกษตรอย่ายอมแพ้อย่าย่อถอยนะคะ
ครับ
ต้องเขาบอกว่าหน้าสู้ฟัดอะไรสักอย่าง
หน้าสู้ฟ้าหลังสู้ดิ
ใช่
คือพี่กล้วย
หน้าสู้ฟ้าหลังสู้ดิน
คือตั้งแต่ไอ้ปืดเมื่อกี้น้องมันเริ่มจ้องว่ามันจ้องว่าเอ๊ะจะพูดผิดเมื่อไหร่นะคือผมก็ลังเลแล้วเวลาจะพูดหน้าสู้ฟ้าหลังสู้ดิน
ยิ่งกว่า ใช่ค่ะเกษตรกรเหนื่อยนะ
ยิ่งเกษตรกรไทย ต้องอดทนก่อนจะรวยผมยังไม่เคยเห็นเลยจริงๆนะว่าใครที่แบบลงมือปั๊บมันดีปุ๊บ
ใช่ ไม่มีค่ะ
มันต้องอดทนของนี้บางทีต้องลองผิดลองถูกกันไปแต่อะไรดีอย่างที่เราแนะนำงาม1งาม2อันเนี้ยดี
ค่ะ ใช
มีคนใช้แล้วดียืนยันให้แล้วว่าดีจริงอันนี้ใช้เถอะ
่
ใช้เลยครับคุณพี่
ต้นทุนของคุณจะลดลงกำไรจะเพิ่มขึ้น
ถูก ลงทุนน้อยแต่ได้มาก
ใช่
ไม่ดีหรือไงดีแต่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเบรกหน้าใช่ไหมถ้าได้สายเดี๋ยวเราจะลองคุยกันให้พี่เขายืนยันอีกที
ลองโทรมานะคะใครที่เป็นแฟนคลับเรานะคะอยากโทรมารีวิวงามเนี่ยโทรมาได้เลยนะคะโทรมาบอกได้เลยนะคะ
ได้ นะว่าดียังไงหรือใช้แล้วมันเป็นยังไงเอ๊ะใช้แล้วไม่เห็นผลอันนี้คุยถามมานะใช้แล้วอย่างที่เราเคยบอกไปอ่ะเห็นข้างหน้าเห็นมีแต่ข้าวโพดเห็นมีแต่พริก
ใช่ ค่ะ
ใช้อย่างอื่นได้ไหม
ใช้ได้ทุกพืชนะ
ได้ครับคุณแม่
แค่รูปประกอบให้สวยเฉยๆนะคะใช้ได้ทุกพืชนะคะงามของเราเป็นขวดเหลี่ยมนะคะไม่กลมนะ
ใช่ นี่พี่กล้วยนี่
แล้วก็ฝานี้นะคะฝานี้1ฝาเท่ากับ20ซีซีนะคะตวงได้เลยนะคะ
จ้ะ ครับ นะเป็นวิธีการตวง
ใช่แล้วก็ขวดเหลี่ยมนะคะนี่ขวดเหลี่ยมเห็นไหม
นี่แม่พ่อนี่ไปทำไมมันขวดกลมอันนี้ผมก็แซวกันตลอดนะว่าเนี่ยจริงๆบางคนก็แบบว่าเดี๋ยวนี้สายตาบางคน
ค่ะ นี่ ค่ะ
มันนะสายตาสั้นสายตายาวดูเป็นขวดกลม
ใช่
นี่ขวดเหลี่ยมยืนยันได้เป็นสี่เหลี่ยม
จับง่ายคุณดินลองจับ
กระชับ
มันกระชับมือ
แล้วขนาดอย่างเงี้ย500 ซีซีใส่ด้านละกระเป๋าได้เลยไปเลยใส่ย่ามใส่อะไรไปนาไปไล่สบายสะดวกสบายสุดๆย้ำโปรโมชั่นอีกทีครับตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
20 สายแรกนะครับเบรกแรกของเรายังพอมีเวลา
ค่ะ ค่ะ
อีกมากมายเดี๋ยวออกเบรกไปพักโฆษณาเนี่ยโทรมาเลยกิ้งกังราคาพิเศษ
ได้เลยค่ะ
2,400 บาทเท่านั้นได้ไปทั้งหมด6 ขวดด้วยกัน
ใช่
คุ้มมากๆนะฮะนี่ขวดเอียงไหมเห็นชัดไหม ขวดหันผิดด้านนะครับเห็นไหมบอกแล้วเราขวดเหลี่ยมเนี่ย
ใช่ควรเหลี่ยมหันยากนิดนึง
ผมจะยืนยันว่ามันขวดเหลี่ยมผมจะลองดูว่าเอ๊ะ
ใช่
ถ้าหมุนอย่างนี้เห็นไหมไม่เห็นนี่แต่ด้านนี้ไหนๆก็หมุนมาละนี่เขาระบุนะว่าอัตราส่วน
ใช่ไม่เห็น ค่ะ
หลายคนสงสัยพี่กล้วยว่าเอ๊ะอัน่นี้ใช้ยังไงตรงนี้ก็จะเป็นพืชเขาเรียกว่าเป็นพืชไร่พืชเศรษฐกิจทั้งหลายนี่มีข้าวมีพริกมะนาว
ใช ค่ะ ค่ะ
ใดๆแต่ก็ใช้ได้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ
ที่ไม่มีในนี้นะคุณผู้ชมถ้าสงสัยอะไรยิงกลางมาถามได้
โทรมาเลยนะคะ
ไลน์ก็ได้เด้อถามเดี๋ยวเราตอบทั้งหมดเลยว่าใช้ยังไงเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเราจะมีเกษตรกรไทย
ค่ะ เปิดรับสายเลย
นะ ที่เขาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วว่าเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงใช้งามหรือแค่อยากดูดวง
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปถามเขาช่วงหน้าครับ คู่หูคู่งาม